สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เป็นการประยุกต์ของลำดับและอนุกรม โดยการประยุกต์เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นค่ะ นักเรียนเคยได้ยินดอกเบี้ยอยู่ใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่าดอกแล้วถ้าดอกเบี้ยทบต้นน่ะคืออะไร ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยจะเป็นดอกเบี้ยนะคะที่มีการกำหนดเอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งเนี่ย ที่มีการคิดเนี่ยไปรวมกับเงินต้นเพื่อเอาไปคิดดอกเบี้ยในครั้งถัดไปด้วย ถ้าเราเขียน ก็จะได้เป็นอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ดอกเบี้ยเงินรวมเมื่อสิ้นปีที่หนึ่ง อ่าตัวนี้คือเงินที่เราจะได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ P ตัวนี้อ่ะค่ะ เงินต้นนะคะ R ของเราเป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยก็ต้องเป็น ดอกเบี้ยเราก็ต้องเอามาคูณกับเงินต้นใช่ไหมคะ ถึงจะรู้ว่าได้กี่บาท อย่างเช่น สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วนใหญ่ดอกเบี้ยกำหนดเป็นปีนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นหมายความว่า หนึ่งร้อย เนี่ยได้ สาม บาทใช่ไหมคะ เนี่ยตัวเนี้ย เราก็เลยต้องเอา สามส่วนร้อยเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ คือ สามส่วนร้อย คูณกับ เงินต้นที่เราฝากไปเราถึงจะได้ ดอกเบี้ย เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราได้ดอกเบี้ยกี่บาท ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า พอดึงออกมานะคะ ตัวนี้ P กับ P ดึงตัวร่วมออกมาก็จะเป็น P ตรงนี้จาก P ก็เหลือ หนึ่ง เพราะว่าคูณเข้าไปได้ P เหมือนเดิม อ่า P ดึงมาก็จะเหลือ R ก็จะเป็นตัวนี้ ต่อมาค่ะ เมื่อ สิ้นปีที่สองอ่ะ เราก็ต้องเริ่มจากตัวนี้ค่ะ ปีที่หนึ่งเราได้เงินคือตัวนี้นะคะ เนี่ยที่เราหาไปเมื่อกี้ตัวนี้เนี่ย ดอกเบี้ย ก็ต้องเอามาคูณกับเงินที่เราคิดตัวนี้ ซึ่งเป็นตัวนี้ ทีนี้ทำไมถึงได้ตัวนี้อ่ะ ลองดึงค่ะ ตัวนี้คือ P ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็คือ P P เหมือนกัน ครูดึงออกมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง บวก R บวกอยู่กับ หนึ่ง บวก R คูณอยู่กับ R ทีนี้ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นตัวที่เหมือนกันก็สามารถดึงได้อีก ดึงออกมาแล้ว ตัวที่อยู่ข้างในก็จะเหลือ หนึ่ง เพราะว่าคูณเข้าไปแล้วได้ หนึ่ง บวก r เหมือนเดิม ตัวนี้ดึงออกมาก็จะเหลือ r ตัวเดียว เพราะว่าคูณเข้าไปก็คือตัวเดิมใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้เนี่ย คือ หนึ่ง บวก r คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก r สองตัวคูณกันก็เลยเป็นตัวนี้ค่ะ ยกกำลังสอง ทีนี้ต่อมาปีที่สามมันก็จะเอาเงินต้นของ เงินทั้งหมดที่ทบดอกเบี้ยแล้วอะมาคิดด้วย อันนี้คือดอกเบี้ย มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้เราสังเกต สิ้นปีที่หนึ่ง ยกตัวชี้กำลังตัวนี้คือหนึ่ง สิ้นปีที่สองตัวนี้คือชี้กำลังคือสอง สิ้นปีที่สามตัวนี้คือสาม ดังนั้นเมื่อเราฝากไปสิ้นปีที่ n นะคะ สูตรที่ได้ก็คือตัวนี้ค่ะ P คือเงินต้นใช่ไหมคะ R ตัวนี้คือดอกเบี้ยต่อปีนะ ดอกเบี้ยส่วนใหญ่เป็นต่อปี อันนี้ครูพาดูต่อปีก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้คือจำนวนปี อ่า สูตรคือตัวเมื่อกี้แต่ครูอยากให้ระวังนิดนึง เวลาแทนอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะคะ ในสูตรตัวเนี้ย R เนี่ย เวลาในโจทย์เขาจะให้มาคืออย่างเช่น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองเปอร์เซ็นต์ หมายถึงถ้าเขียนเป็นเศษส่วนคือ สองส่วนร้อย ถ้าเปลี่ยนเป็นทศนิยมก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลย ผักกาดฝากเงินกับธนาคารจำนวนเงินเนี่ย ห้าหมื่น บาท ซึ่งธนาคารให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อเวลาผ่านไป ห้า ปี ผักกาดจะได้รับดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่ สูตรเราเมื่อกี้ อ่ะ เมื่อกี้ให้ A อ่ะ A ตัวนี้เป็นเงิน เงินทั้งหมดนะคะ เงินรวมทั้งหมดที่เราจะได้ P คือเงินต้นของเรา อ่า หนึ่งบวกกับ R ของเราคือดอกเบี้ย ยกกำลัง N คือจำนวนปี ก็จะแทน เราอยากรู้ A ค่ะ เงินต้นเรา ห้าหมื่น R ของเรา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หมายความว่า สองจุดห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ทศนิยม สอง ตำแหน่ง จากตัวนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า ยกกำลัง ห้า ค่ะ ต่อมาก็เหมือนเดิม ห้าหมื่น ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งจุดศูนย์สองห้า ยกกำลัง ห้า ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะคะ จะได้ตัวนี้ค่ะ อ่า ตัวนี้แล้วก็คูณกับเงินต้นของเราก็คือ ห้าหมื่น นะคะ ก็จะได้เงินตัวนี้คือ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สี่สิบเอ็ด สตางค์โดยประมาณนะคะ อ่ะ ประมาณ ต่อมาค่ะ ตัวอย่างที่สอง มะกอกฝากเงินกับธนาคารเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาท ผ่านไป สี่ ปีนะคะ มะกอกได้ตรวจสอบเงินในบัญชีแล้วพบว่ามีเงินประมาณ คราวนี้ถ้าธนาคารคิดอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นทุกปีอยากทราบว่าให้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ อ่ะเราก็ใช้สูตรเดิม A เท่ากับ P คูณกับหนึ่งบวก R ยกกำลัง N แต่ว่าเราจะแทนค่าใหม่ เพราะว่าอันนี้เรารู้แล้วว่าเงินที่เราได้ทั้งหมดคือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ แล้วเงินต้นของเราเราก็รู้แล้วว่าคือตัวนี้ค่ะ เราก็แทนค่าลงไปก่อน R ไม่รู้ รู้ N ก็คือสี่ ต่อไปเราต้องการ R ใช่ไหมคะ เราจะกำจัดตัวนี้ออก โดยการเอามาหารฝั่งนี้ โดยการเอาหาร โดยการหารหนึ่งล้านทั้งสองข้างนะคะ ใช้เครื่องคิดเลขเลยค่ะ อันนี้ก็ไว้เหมือนเดิม อ่า พอหารนะคะ ฝั่งขวามันก็ได้หายไปแล้ว ก็จะเขียนเฉพาะฝั่งซ้ายมือไว้นะคะ ใช้เครื่องคิดเลขเลย อ่า ใช้เครื่องคิดเลขแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบคือตัวนี้ อ่า ตัวนี้ ยกกำลังสี่ ถอดรากที่สี่ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราเรารู้สึกว่าถอดรากที่สี่มันยากไปเราค่อยๆถอด แต่ถ้าสำหรับเครื่องคิดเลขใครที่แบบถอดรากที่สี่ได้เลยก็แนะนำให้ถอดเลยนะคะ แต่นี้ครูจะพาถอดเป็นทีละรูทสองเนาะ ครูจะถอดแบบนี้ อ่า ใส่รูทให้มัน ตัวนี้พอถอดมานะคะ มันคือการคูณกันอยู่สี่ตัวใช่ไหมคะ เวลาถอดมันก็จะเหลือ คูณกันอยู่สองตัว เพราะว่ารูทที่สองซ้ำสองตัวดึงมาหนึ่งอย่างเช่นตัวนี้ เอ่อ ตัวนี้นะคะ เนี่ย มันจะดึงได้หนึ่งตัว แบบนี้ค่ะ เวลาดึงออกมาจากรูท ตัวนี้เหมือนกัน รูทที่สองก็จะเหลือหนึ่งบวก r เนี่ย คูณกันอยู่สองตัวนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เครื่องคิดเลขถอดเลยค่ะ อ่า พอถอดปุ๊บก็จะได้ตัวนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ถอดต่อค่ะ ตัวนี้พอถอดปุ๊บ สองตัวคูณกันอ่ะ ครูเขียนให้เห็นเลยก็ได้ ซ้ำสองตัวดึงมาได้ตัวหนึ่งก็จะเหลือตัวนี้ ตัวนี้ถอดต่อก็จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์สาม นะคะ เราต้องการแค่ r เราจะกำจัดหนึ่งทิ้งโดยการลบออกทั้งสองข้างของสมการ r ของเราก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ศูนย์จุดศูนย์สาม คืออะไรคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็คือ สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย r เท่ากับ สาม ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือถ้าเราจะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ว่า สามเปอร์เซ็นต์ คำตอบของเราก็คือ ธนาคารให้ดอกเบี้ยนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นี่ค่ะ ใช้เครื่องคิดเลขได้เลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ ลูกชุบฝากเงิน หนึ่งแสน บาท เอาโอเค รู้เงินต้นแล้ว ธนาคารให้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ R สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นั่นเอง อยากทราบว่าเมื่อสิ้นปีที่สาม ปีที่สาม ก็คือ n เท่ากับ สาม จะได้เงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ สูตรเราคือ A เท่ากับ P คูณกับ หนึ่ง บวก R ยกกำลัง n นักเรียนแค่แทนค่าให้ถูกแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลขช่วยคำนวณก็จะได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ ก็ประมาณเป็นทศนิยม สองตำแหน่งพอเนาะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพส่งในแชทเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ